กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักและก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เคารพด้วยนะครับ วันนี้ผมได้นำพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้ง จังหวัดพิษณุโลกนะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ องค์นี้สะสวยอีกองค์หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ สวยมากๆนะครับท่านผู้ชมนะครับเดิมๆนะครับองค์นี้ดูนะครับ นี่โอ้โหนะครับดูนะครับ กรุคาบอะไรทุกสิ่งทุกอย่างยังติดองค์ท่านมาอยู่นะครับยังติดองค์ท่านอยู่นะครับ จะพลิกซ้ายพลิกขวาให้ท่านได้ชมกันนะครับจะมี อยู่ใกล้ๆก็จะเห็นลาดำๆนะครับก็ยังติดองค์ท่านนะครับดูนะครับ เนี่ยก็ยังเห็นลานะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่เป็นไงครับเห็นนะครับท่านผู้ชมครับยังพอเห็นกันอยู่นะครับ กระแสไฟอาจจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอได้อยู่นะครับท่านผู้ชม นี่ครับให้ดูขอบข้างครับนี่ก็จะเห็นรอยตัดนะฮะ เขาบอกว่ารอยเอาตอกมาตัดนะครับ สวยนะครับองค์นี้ก็จะตัดขึ้นนะครับตัดขึ้นแบบนี้นะครับนี่ ครับดูครับตรงไหนโดนสัมผัสเยอะๆนะครับก็จะเห็น หนึกนุ่ม แน่นนะครับหนึกนุ่มแน่นเลยนะครับจะเห็นนวลเลยครับจะเห็นออก สีแจ่มสีชัดเลยครับนะครับตรงไหนโดนสัมผัสนะครับจะเห็น ทุกสิ่งอย่างนะครับเนี่ยจะเห็นกรวดหินดินทรายก็ยังเห็นนะครับท่านผู้ชมครับนะครับ โอ้โหเนี่ยโดนสัมผัสมากๆก็จะเห็นนะครับเห็นไงครับ หนึกนุ่มแน่นเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเนี่ยดู สวยนะครับองค์นี้นะครับสวยจริงๆนะครับท่านผู้ชมเดิมๆครับเดิมๆนะครับ ได้ผ่านการเช็คจากท่านอาจารย์จังหวัดพิจิตรนะครับคืออาจารย์ผมนี่อีกทีนะครับ นี่ยังมีเห็น นี่ครับ นี่โดนสัมผัสก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะครับ นี่ท่านอาจารย์ท่านนี้ก็ได้สอนผม หลายๆอย่างครับให้ดู ให้ดูจน พอจะรู้นะครับพอจะรู้แต่ว่าก็ยังไม่เก่งเท่าท่านนะครับ ขอบคุณท่านมากๆนะครับที่ อนุเคราะห์องค์นี้มาให้ผมได้ลงให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับศึกษาพร้อมๆกันนะครับผม ครับสิ่งใดผิดพลาดพลั้งไปกราบประทานอภัยครูบาอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับ ถือว่าเป็นน้องใหม่นะฝากไว้ในวงการด้วยนะจ๊ะ ครับ นี่ข้างหลังยังเห็นรอยนิ้วมืออยู่นะครับเป็นขีดๆนะครับ นี่ ก็ สวยนะครับองค์นี้นะครับสวยนะครับ สวยจริงๆนะครับ ดูใต้ฐานของท่านครับเนี่ยนะครับ ก็ตรงไหนก็เป็นหลุมเป็นบ่อก็จะมี คราบลา หรือว่าคราบกรุนะครับเข้าไปฝังอยู่นะครับเข้าไปฝังอยู่นะครับ นี่ครับนี่เห็นกันชัดๆครับท่านผู้ชม อาจจะกล้องก็ยังไม่มาตรฐานเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมครับกราบประทานอภัยด้วยนะจ๊ะ นะทุกท่านทุกคนครับ ครับ ให้ดูกันทั่วองค์ครับโดยไม่มี การชี้ตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ครับ พระ หลายร้อยปีนะครับคงจะเห็นตำหนิบ้างไม่เห็นบ้างนะครับกราบประทานอภัยด้วยนะครับนะฮะ หลายร้อยปีเนาะ ครับ มีครบบ้างไม่ครบบ้างเนาะพระ ครับอยู่ในกรุบ้างนะครับตากฝนบ้างอะไรนะครับหลายๆอย่างครับท่านผู้ชมครับ ครับ โอ้โหเป็นไงหนึกนุ่มแน่นเลยครับดูครับนี่ครับ เห็นแล้วสวยนะครับท่านผู้ชมครับดูใกล้ๆก็สวยนะครับ ขยายมาใกล้ๆดูครับ มีเม็ดแร่หลายๆอย่างครับท่านผู้ชม นะครับด้านหลังนะครับองค์ท่านครับ แม่ เวลาไม่ค่อยเยอะนะครับท่านผู้ชมครับให้ดูกันไม่กี่นาทีนะครับ ให้ดูกันพอหอมปากหอมคอนะฮะ ให้ดูกันแบบ ศึกษาพร้อมๆกันนะครับ ก็ องค์นี้ก็ขอบคุณท่านอาจารย์จังหวัดพิจิตรนะครับได้มีโอกาสได้เจอท่านที่ รู้จักกันมาสั่งสอนมาก็ขอบคุณท่านที่อนุเคราะห์องค์นี้ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับวันนี้ก็คงจะหมดเวลาเนาะเวลาหมด นะครับก็ควรสมควรแก่เวลาครับท่านผู้ชมครับก็ช่วยกดติดตามผมด้วยนะกันนะครับ ผมจะมีพระหลายๆองค์นะครับมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับหลายๆจะเป็นพระซุ้มกอพระ นางพญาหรือจะเป็น พระกรุนะครับผมจะ ชอบ สะสมพระกรุนะครับหรือจะเป็นผงสุพรรณก็ดีนะครับ โอ้โหหลายๆอย่างครับ ก็วันนี้หมดเวลาครับสำหรับวันนี้โชคดีโชคดีทุกท่านนะครับองค์พระคุ้มครองครับขอให้ท่านได้ร่ำให้รวย นะครับ กันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับวันนี้โชคดีโชคดีนะครับผม